หลังกองทัพเมียนมานำกำลังบุกเข้าโจมตีฝ่ายกะเหรี่ยงคาเรนีใกล้กับเมืองดีมอซอ รัฐคาเรนีประเทศเมียนมาตั้งแต่วันที่ สี่ สิงหาคม ซึ่งมีการโจมตีทั้งภาคพื้นดินและก็ทางอากาศ จนล่าสุดค่ะ ทางกองทัพเมียนมาได้ประกาศว่าสามารถสามารถที่จะยึดเมืองดีมอโซได้แล้วค่ะ รายงานระบุว่าหลังจากที่ทหารเมียนมาส่งกำลังเข้าไปในหลายทิศทาง ในขณะที่ทหารของกองทัพคาเรนี ต้องภาวะพะวงกับการแบ่งกำลังส่วนหนึ่งไปเคลื่อนย้ายประชาชนที่ลี้ภัยจากเมืองสี่แห่งจำนวนหลายพันคน ประกอบกับกองทัพอากาศเมียนมาได้มีการโจมตีทางอากาศอย่างหนักต่อทหารและประชาชนในตัวเมืองทำให้การต้านของกองทัพคาเรนีนั้นได้อ่อนลงไปอย่างเห็นได้ชัดทำให้ไม่สามารถที่จะต้านทานการบุกของทหารเมียนมาได้ แต่อย่างไรก็ตามกองทัพกะเหรี่ยงคาเรนียังคงวางกำลังไว้รอบเมือง แล้วก็หาหาทางเอาคืนทหารเมียนมาอยู่สำหรับกองทัพกะเหรี่ยงคาเรนีและกองกำลังผสมประกอบด้วย เค เอ เค เอ็น ดี เอฟ พี ดี เอฟ เริ่มเข้าสู่ เมืองดีมอโซในเมืองในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อมาทหารเมียนมาก็ได้เปิดฉากรุกเข้ามายึดพื้นที่ในเมืองดีมอซอได้ เมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม และก็สามารถยึดฐานที่มั่นหลักได้ในเวลาต่อมาโดยใช้เวลา สิบหก วัน ขณะที่กองทัพกะเหรี่ยงคาเรนีได้มีการปรับแผนด้วยการรบแบบกองโจรด้วยการใช้วิธีซุ่มโจมตีทหารเมียนมาแทน เพราะว่าหากใช้กำลังเป็นกลุ่มก้อนก็จะถูกโจมตีทางอากาศ